เต๋าขึ้นมา
อะไรพี่มีมีเพลงอื่นอีกไหมผมจะได้จีบต่อ
พอพอขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เอาละ
เฮ้ย moment นั้นมีแก้มพี่เขาจะแตกอยู่แล้วใช่ไหม ยินดีด้วยนะคะ นี่นี่นี่เต๋าขึ้นมาโอ้ยพวกคุณนี่สุดยอดจริงๆเลยจีบสาวนี่ใครอื้ออึงไปหมดเลยคือพี่หมูสุดยอดเสียงกรี๊ดสาวๆดีคือดี
เป็นไงพี่เป็นไง ครับผม
เออ คือ
เป็นไง มีอีกแล้ว หน่อยหน่อย หน่อย
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ของเราของเรามีอะไรอ่ะของเรามีอะไร
ครับ ครับเฮียต๋อยเหรอครับ ได้ครับได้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 ครับเอามาส่งเลยครับได้เลยครับยิ่งดีเลยครับผม ครับ
โทรศัพท์รุ่นนี้ดีดี เฮียต๋อยไหนอ่ะ
เฮียต๋อยที่เป็นเจ้าของเต็นท์รถอะพี่ผมสั่ง Porsche ไว้ครับ
สั่ง Porsche ไว้
ครับผม
สั่งไว้ทำไมลูก
ก็เอามารับแฟนคลับผมสิ
พอ
Porsche
นั่งได้สองคนด้วย
คุณไม่รู้เหรอ
ว่า
เขาทำเป็นกระบะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีสปอนเซอร์ไหมเนี่ยมี
เฮ้ย เอาเอาเรื่องนี้พี่มันโชว์รูมไหนวะ
นั่นสิพี่
พาพี่ไปดูด้วย
ไปเล่นเฮียต่อยไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเอาอย่างนี้นี่คุณเก่งมาก
ครับ
แต่ไม่ต้องห่วงถ้าคุณทำขนาดนี้เนี่ยพี่ว่ายกขบวนขันหมากเลยไหม ขอเลยไหม
ขอหมดนี่เลยเหรอ
ไหวไหมอ่ะ
เลี้ยงยังไงไหวเนี่ย
เอาอย่างนี้เมื่อกี้นี้เป็นการจีบสาวพี่ว่ามันวัดยากคุณลงไปเขาก็กรี๊ดทีคุณลงไปเขาก็กรี๊ดทีพี่ว่าไม่ได้เรามาวัดกันเรื่องความสามารถดีกว่า
ได้เลยพี่
พี่มีโจทย์เพลงโจทย์เพลงหนึ่งเพลง
ครับ
โจทย์นี้มีชื่อว่าโจทย์เพลงเร็วปรี๊ด เพลงที่จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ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 ทำยังไงก็ได้ ให้ร้องเร็วให้ได้มากที่สุดถ้าใครพลาดถือว่าเสียคะแนน คุณดูลำบากใจ
ลองดูก็ได้พี่
มันต้องลองคนเรามันต้องลองสักทีหนึ่งไหมล่ะ
เออ ครับ
อะไรพี่
พี่หมายถึงว่าลองเรื่องเพลงไง
อ๋อไม่เพราะเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่เพราะว่ามีคนเข้ามาเม้นในไอจีพี่บอก
เห็นพี่
ว่า
ว่า
ขอฟินฟินขอฟินฟิน
อ่า
อ๋อ แถวนี้แหละครับผมว่า
ให้ลองเรื่องร้องเพลงเร็ว
ครับ
เอานะคุณพร้อมนะ
พร้อม
พร้อม
คุณพร้อมนะ
ผมลองดูก็ได้ครับ
ถ้าพร้อมเพลงมา